Hello สวัสดีค่ะทุกคน Mimi Loves Luxe นะคะ เช้านี้นะคะ มี่ได้รับแพ็กเกจนะคะ สุด Exclusive ค่ะ จากทาง จีบัน คราวนี้ จีบันส่งเป็น Moisturizer สูตรใหม่นะคะ แล้วก็ packaging ใหม่จากทาง Estée Lauder มาให้ค่ะ มี่จะลองทำ Honest Review นะคะ ตอนนี้เนี่ยขอทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ก่อน วันนี้เลยจะเอาตัวแพ็กเกจน้องเขามาให้ดูนะคะ ซึ่งก็อยู่ตรงหน้าตรงนี้แล้วค่ะ ชื่อเต็มๆน้องเขานะคะ เป็น Estée Lauder Revitalizing Supreme Youth Power Soft Cream นะคะ Moisturizer ที่มีเนื้อบางเบากว่าสูตรเก่านะคะ แล้วก็เรื่องตัวสูตรใดๆเนี่ย เขาจะพัฒนาขึ้นมาให้มีความทันสมัยขึ้นดีกว่าสูตรเก่านะคะ แพ็กเกจหรูหรามาก จีบันส่งเป็นรายละเอียดมาให้ด้วยนะคะว่า Key Ingredient การพัฒนาสูตรของเจ้าตัวนี้มันคืออะไรนะคะ Revitalizing Supreme ตัวนี้เนี่ยมีในส่วนของสารสกัดจากดอกชบา ซึ่งที่เขาบอกในนี้นะ เก็บด้วยมือตอนเช้าแล้วเอามาทำให้แห้งเร็วที่สุดนะคะ ตัวสารสกัดตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างคอลลาเจนให้กับผิวนะคะ Ingredient อีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือสารสกัดจากมะรุมนะคะ ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของทาง Estée Lauder เลยนะคะ ตัวมะรุมเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการฟื้นบำรุงผิวนะคะ แล้วก็ในการปกป้องผิวจากมลภาวะต่างๆนะคะ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย มี่ตื่นเต้นมากๆกับการที่ได้ใช้เจ้าตัว Estée Lauder ตัวนี้นะคะ ซึ่งมี่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Estée Lauder อยู่แล้ว ใช้หยิบขึ้นมาให้ดูเลยนะ เนี่ย นี่ มีอีกนะ อยู่ข้างหลังนะ เป็นกรุนะ ก็ใช้ของเขามา ตัวนี้น่าจะไม่ใช่ลายเดียวกันนะคะ แต่ว่าลองได้ค่ะ ไม่เป็นไร นี่เป็นลายที่แบบพรีเมียมขึ้นมาอีกนะคะ ไม่ติดค่ะ ไม่ติดใดๆทั้งสิ้น ก็เดี๋ยววันนี้ sneak peek เปิดเนื้อให้ดูนิดนึงเนาะ โอเค เป็น first impression อู้ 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 เนื้อประมาณแบบนี้ เด้งๆ อู้ มีความแบบหอมอ่อนๆ โอเค เข้าใจแล้ว ก็เดี๋ยวยังไงลองรอ honest review จากมี่นะคะ หลังจากใช้ไปสักพัก แล้วก็ติดตาม ฝากติดตามด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย